เต ตยัญจักขุมาเอกราชาลิสวันโนปะทาวิปวสตตังนามัสสามิหริสวรนังปะทาวิปวสตยชาพุตตาวิหาเรมลติงเยพมนาเวทโกสัพพะธัมเมเตเมนโมเตมังปะลายันตุนามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยานโมมุตตนังนะโมอิมุตติยาอิมังโสปริสังกตมโรจรติเอสนาเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวรรณโนปทาวิภวโสตตังนามัสสามิหริสวรรณังปทาวิภวสังตยาชาวตาวิหาเรโมลติงเยพมนาเวทกุสัพพะธัมเมเตเมนโมเตมังปาลยันตุนามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยานโมอิมุตตนังนโมอิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตตมโรจารติเอสนาเปตยัญจักขุมา เอกราชาลิสวรรณโนปทาวิปภโสตตังนามัสสามิหริสวรรณังปทาวิปภสังตยาชาตาวิหาเรโมลติงเยพมนาเวทคูสัพพะธเมเตเมนโมเตมังปายันโตนามัตุพุทธานังนามัตุโพธิยานโมอิมุตตนังนโมอิมุตติยาอิมังโสปริตังกตมโรจารติเอสนาเปตยัญจักขุมาเอกราชาลิสวรรณโนปทาวิปวโสตตังนามัสสามิหริสวรรณังปทาวิปวสังตยาชาตาวิหาเรโมลติงเยพามานาเวทคูสัพพะธเมเตเมนโมเตมังปาลยันตุนามัตุ พุทธานังนามัตุโพธิยานโมอิมุตตนังนโมอิมุตติยาอิมังโสปริตังคัตตมโรวาสมะ นัมปยิติโมละปริตังนิธิตังนโมพุทธายะ สุขิติมาสุภาจโลสุสีลวาสุปาโต ยัสสสิมาวเจติโล เกสโลวาสัมพิโตนโมพุทธายะ โอ้ย ปวดมังกร เจติโล เกสโลวาสัมพิโตนะโมพุทธายะ สุขิติมาสุภาจโลสีลวา สุปาโตยสสิมาวเจติโลเกสโลวาสัมพิโตนะโมพุทธายะ เดี๋ยวยังไม่จบอันนี้มันคือนะโมพุทธายะนั่นแหละ โอเคตยัญจะภูไมกาลชาหริสวรรณโนปทาวิปาวสตตังนะมัสสมิหริสวรรณังปทาวิปาวสันตยชาพุตตาวิหาเรโมลติงเยพมนาเวทภูสัพพะธเมเตเมนโมเตมังปายันตุนะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยานโมมุตตนังนะโมอิมุติยาอิมังโสปริตังกัตตมโรจลติเอสนาเปตยัญจกุมาเอกราชาลิสวรรณโนปทาวิปาวโสตตังนะมัสสมิหริสวรรณังปทาวิปาวสังตยชาตาวิหาเรโมลติงเยพมนาเวทภูสัพพะธเมเต เมนะโมเตมังปาลายันโตนะมัทุพุทธานังนะมัทุโพธิยานะโมมุตตานังนะโมมุตติยาอิมังโสปริตังกตโมโลจาราติเอสนาเปตยัญจคุมาเอกราชาริสวรโนปทาวิปวัสสตตนุมัสสมิหริสวรนังปทาวิปวัสสตยชาตาวิหารโมรติมัตมานาเวทคุสัพพธเมเตเมนะโมเตมังปายันโตนะมัทุพุทธานังนะมัทุโพธิยานะโมมุตตานังนะโมมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวโมโลวัสมะ กัมปเยติโมละปริตังนิพพิตังนะโมพุทธายะ นามาปทาจะภากัสสะอิสาสุมาตัสสะนาชาลิติอาสาภัสสวายะสุขิติมาสุภาจโลสุสีลวาสุปาโตเยสสิมาวเจติโลเกสโลวาสัมปิโตนะโมพุทธายะปะโตเมตังพระจีวินังสุโตจติเมตะเมตะนิปานังปรมังจุตินะโมพุทธายะจิมิโสวิเศเสอิเสเสพุทธนาเมยะดินสิอิเมนาพุทธตังโสอิโสตังพุทธปิติอิราชาคตาลสาที่หังจโตโลทินังปิสัมละโลปุสพุโสมนกลิทาโทภาสาสาวิสาเทภะคะพุทธปันตุธรรมวะคะวาโทโนมะมะวาวิสุนุสานุสติทิวะคะพะโทพุนังสานุมะวาเทถาสติอสามัมสลิอุโลตนุตอทูเวกาโลโตคะสุโนปันสัมนาราชชาวิโทพุสมาสมังละวะภะคะโสปิติอินะโมพุทธายะนะเมตตาโมกันนาพุทธปานิทายินดียะอินดูนะโมพุทธายะนาจงรักโมจงหลงพุทธจงงงทาจงงวยด้วยนะโมพุทธายะ นะอยู่ตาซ้ายโมอยู่ตาขวาพุทธอยู่หน้า ทาอยู่หลังอสังวิสุโลปุสะภุพะนะจงเมตตาโมจงกนาพุทธจงปานีทาจงยินดียะจงอินดูนะโมพุทธายะนะบนหน้าเวียนนะสถิตหน้าสเทียนหน้าจงเวียนมหากูเห็นหน้ากูมันช้างมหาตามาราชสีละภาสติมานี้มาเร็วแลสัพพสิทธิสินิหาอุมิอุริมิอุสัตตภาวะติจิตตังปยังวะมะมามาเงินจงมาทองจงมานาชาริตินติวิชานโมพุทธายะ นิราชาคตาลสาติหังจตโลทินังปิสัมละโลปุสพุทโสมนากริธาโทภะสะสะวิสะเทภะคะพุทธปันตุธรรมควาทุโนอามามวาวิสุนุสานุสติติวาคะพระโทพุนังสานุมวะเทถาสติอสามัมสลิปุโรตนุตอทุวิกาโลโตคะสุโนปันสัมนาราชชาวิโทพุทธสัมมาสัมหังละวาภะคะโสปิติอิ ปา มา นา อุ ยะ สะ นะ ทุ นะ สัม วิ
คุณแกะแบบดูปรัชญา
สุ โล
อันนี้ต้องมีเซอร์ไพรส์ไหม
เอาไป
สะ
หลังแบบนี้
อืม
พุ พะ นะ มะ พะ
สวย
พะ อย่างนี้ตอนนั้นนะเจิมโต๊ะผบไง
ตัวผมตัวรอ
ครับ
ไปถึงครูบาทั้งวันทั้งคืนเลยโอ้โหไม่เหนื่อยเลยผมดูไลฟ์สดโอ้โห สุดๆของประเทศไทยเลย
พุทธ ทิมาสภาตโลสมาภาวะโตยสัมมา วเจติโลเกสรวาหะโตนะโมพุทธายะ อัตเมตังบรจิมนาสังฆติโยตามิ
สูงอืม
ตานัง ปรมัง
ย่อแห้ง
เมปัญจสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวายาปริมาณังอุตังอโตติริยัญจะอสัมปทังเวรังอาสาปตังติทังจรังนิสิโนวาสยโนวายาวตัสสะวิคตามิโทเอตังสติงอธิทยะพัมมะเมตังวิหารังอิธรรมหุทิติจานุปกมะศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกามิโสวินยาเกทังไนชาตุปปัสสยังปุณเรติติกรณิยเมตังสุตตังอปมโนพุทโธอปมโนธัมโมอปมโนสังโฆปมาณวันตานิสิริสปานิอาหิเวชิกาสตาปฏิอุนานาติสารโพโมสิกาคตาเมรคาคตาเมปริตาปฏิกมันตุปุตานิสหังนโมพุทธวโตนโมสัตตนังสัมมาสัมพุทธานังติขันธปริตังสุกิติมาสุภาจโรสุสีลวาสุปาโตยสสิมาวเจติโลเกสโลวาสัมพิโตนะโมพุทธายะอิจิตังปิยามะมะมามานันจงมานะชาลิติอติวิชานะโมพุทธายะสัมปจิชามินาสังสิโมพมาจะมหาเทวาสเพยคาปรายันติพมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเมหาปุญโญมหาลาภปันตุเมมิเตพาหุหาติพุทธมะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาหุมสัมปติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิจริยังสิทธิวาจาตถาคโตสิทธิลาโภนิรันตลังสิทธิโชชโยนิจังสิทธิกัมมังปสิทธิเมปสิทธิเมนะโมพุทธายะ อุ้ย เมื่อกี้ ก็เออขอโทษนะ มันจะมีเส้นไปตรงโน้นหน่อย มหาเศรษฐี ขอ